สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ด เม็ดเดียวคือเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดเก้ากับสองนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผมหนึ่งเก้าสี่ เก้าเจ็ดสามนะครับผม หนึ่งเก้าเป็นล่างนะครับผมชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็สี่เก้าเป็นล่าง ชุดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็เก้าเจ็ดสามเป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับหนึ่งเก้านะครับผมแอดมินมีเก้าหนึ่งในตัวกันนะครับผม แล้วก็เก้าสี่ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับเจ็ดสามนะครับผมแอดมินลบไปนะครับผม มาเขียนเจ็ดสอง สำหรับสามตัวนะครับผมเข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สามนะครับผม เลขในตารางจะมีสามศูนย์สี่ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผม วิ่งรูดสามกับสี่ ชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะครับผม สำหรับสาม สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหกกับสามเก้านะครับผม สำหรับสี่นะครับผม สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็สี่เจ็ดนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม หนึ่งแปด สามแปด และก็สี่แปดนะครับผม เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สามสาม และก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจับในตารางนะครับผม คือศูนย์ห้าเจ็ดนะครับผม แปดสามห้า สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งสี่ และก็หนึ่งสามสี่นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สามนะครับผม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งรูดสามกับสี่นะครับผม เดียวคือหนึ่งนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับสาม สามหกสามเก้านะครับผมสามห้า สามสองก็ต้องรองนะครับผม สำหรับสี่ สี่สามสี่ห้า สี่สองก็ต้องรองนะครับผม ในชุดกันมีหนึ่งแปด สามแปดแล้วก็สี่แปด เบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผม เลขในตารางคือศูนย์ห้าเจ็ด สองสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสามสี่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ